วันนี้เรามาดู C Coupe W205 Coupe กับชุด Accuair ชุดใหญ่กันบ้างนะครับ ที่ใส่อยู่เป็นล้อขอบ 19 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์ 3 ครับ อันนี้เป็นระดับยืดสูงนะครับ คู่หน้าแยกครับ ก็ยกได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เบอร์ 2 ครับ เบอร์ 1 ครับ กองครับ ตอนนี้เชื่อมผ่าน Wi-Fi อยู่ครับ ขอบอกว่า กดมันมากๆ ของ Accuair ค่อนข้างเสถียรนะครับ เล่นเร็วได้เลย ไปตามนิ้วเลยครับ กลับมาที่เบอร์ 1 ครับ กองครับ ขอบคุณครับ